พักเรื่องราวดราม่านะคะมาเรื่องราวดีๆสำหรับสาวๆอย่างพวกเรากันดีกว่าค่ะ
อืม ครับผม
กระตือรือร้นขึ้นมาทันทีเพราะว่าล่าสุดนะคะภาพยนตร์ทางฝั่งเกาหลีเรื่อง
กระตือรือร้นเลย
Wonderland เนี่ยเขาเคาะตัวแสดงออกมาแล้ว และหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ชมมีลมหายใจแห่งภาคพื้นเอาไม่ได้เหรอ
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
โอเค
<laughs>
มีลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียอย่างกงยูของดิฉันร่วมแสดงด้วยค่ะ
ครับผม อืม
เราก็เรียกเขาเป็นของตัวเองขึ้นมาทันที
ครับผม
เพราะว่าโปรเจกต์หนังรวมซุปตาเกาหลีนะคะ อย่างเรื่อง Wonderland เนี่ยล่าสุดมีข่าวค่ะว่ากงยูพระเอกคนดังเจ้าของฉายา ลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชียนะคะ ได้เข้าพูดคุยเตรียมร่วมประชันบทบาทในผลงานเรื่องนี้ด้วย ถัดจากเมื่อปีที่แล้วค่ะสองพระนางคนดังนะคะ ทั้งพักโบกอมแล้วก็ซูจี confirm ยืนยันร่วมสวมบทในผลงานเรื่องนี้ ตามมาด้วยค่ะว่ายังจะได้ชเวอูซิกนะคะ จากหนังเรื่อง Parasite แล้วก็จองยูมินางเอกคู่บุญของกงยูจาก Train to Busan รวมไปถึง Kim Ji Young ค่ะ จาก Born 1982 มาร่วมประชันบทบาทด้วย
หนัง Wonderland ครับจะบอกเล่าเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานที่เราจะสามารถได้คนรักที่ลาจากกันในโลกแห่งความเป็นจริงกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งหนังจะกำกับโดยคิมแทยงครับ director ที่โด่งดังจากหนัง Family Ties และก็ Late Autumn นะครับส่งผลให้ถังเว่ยนางเอกจีน ผู้เป็นภรรยาของคิมแทยองเอง ก็จะมีชื่อได้ร่วมแสดงในหนัง Wonderland เรื่องนี้ด้วยครับ โดยหนังมีกำหนดเริ่มถ่ายทำกันในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ครับ